ช่วงกระบี่ท้าชิง วัยรุ่นเหล่านี้คือนักเต้น B-boy รุ่นใหม่ ที่ทุ่มเทชีวิตและจิตใจ ฝึกฝนจนมีลีลาการเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ใช่แล้วครับ พวกเขาคือทีมเต้น The Spectrum School ที่มีสไตล์การเต้นที่โดดเด่นด้วยความพริ้วไหว และโชว์พลังให้เห็นความแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นลีลา Power Move ที่ไม่ว่าจะทำสักกี่ครั้ง ก็จะสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ชมได้แบบนี้ หรือจะเป็นลีลาการโชว์ความแข็งแรงอย่าง hand hop พวกเขาก็ทำได้แบบสุดขั้วจนสร้างชื่อเสียงให้พวกเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วทั้งวงการ และด้วยความสดและแข็งแรงแบบนี้แหละครับ ในค่ำคืนนี้ กระบี่มือหนึ่งจึงพาทุกท่านมาพบกับหนุ่มน้อย B-boy hand hop ที่ว่ากันว่ามีความแข็งแกร่งและคล่องแคล่วที่สุดในเมืองไทยณขณะนี้ เขาคือหนึ่งในสมาชิกของทีมนี้ นิติพันธ์มูลจรัสหรือเอ็มเจ้าของฉายา เอ็ม Super Hand Hops เจ้าเอ็มนั้นมีพลังในการเล่นท่า hand hop ได้เร็วที่สุด ด้วยสถิติการเดินด้วยแขนเพียงข้างเดียว บนระยะทาง สิบ เมตร ใช้เวลาเพียงแค่ สิบสี่จุดสามเจ็ด วินาทีเท่านั้น และไม่ว่าจะให้เดินไปข้างหน้า หรือว่าจะให้ขยับถอยหลัง แม้แต่กระดึบไปข้างๆ ก็ทำได้สบายหายห่วง และเพื่อตอกย้ำว่าเจ้าเอ็มนั้นนอกจากจะแข็งแกร่งแล้ว เขายังเป็นเทพในเรื่องของการทรงตัวอีกด้วย ในเบื้องต้นเราลองมาชมลีลาการเดินแขนเดียวบนขอบสระน้ำที่มีความกว้างเพียง หกสิบ เซนติเมตรของเขาสักนิดครับโอ้ว้าว ทำยังไงถึงได้เก่งกาจขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย
ท่า hand hop เนี่ยผมแข่งกับเพื่อน คือตอนแรกครับ เพื่อนมันทำตอนแรกมันทำสองมือมันเท่มากเลยแบบเฮ้ยทำได้ไงวะคือแบบมันล้ำผมไปแล้ว ผมเลยแบบเอ้ยไม่ได้ต้องต้องเอาให้ได้ครับ ก็เลยฝึกตั้งแต่นั้นนะครับเป็นต้นมาคือเล่นขำๆครับ ก็ขาดเลยครับ ตอนนี้คือเราเราเหนือเพื่อนไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ ครับผม
แม่ฝึกจนล้ำหน้าเพื่อนได้แบบนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ถึงเวลาที่จะขอเชิญทุกท่าน รับชมการโชว์ลีลา hand hop สุดแข็งแกร่งแบบ non-stop กันดีกว่าครับ เริ่มจากการ hand hop แบบซิกแซก โดยทีมงานของเราจะนำกรวย ห้า อัน มาวางเรียงกันเป็นแนวตรง โดยแต่ละอันจะมีระยะห่างกัน เก้าสิบ เซนติเมตร รวมระยะทางทั้งหมดก็ สี่ เมตรครึ่งครับ แล้วให้เจ้าเอ็มเดินด้วยแขนเพียงข้างเดียว อ้อมกรวยตั้งแต่อันแรก ไปจนถึงอันสุดท้าย โอ้โห hand hop แบบธรรมดาก็ว่ายากแล้วนะครับ นี่จะให้ซิกแซกซะด้วย จะไหวไหมครับเนี่ยเจ้าเอ็มใช้มือทาบไปบนพื้น แล้วดีดตัวขึ้น ขาชี้ฟ้า แล้วก็เริ่มขยับมือและแขน ให้เคลื่อนที่อ้อมกรวยอันแรกไปเป็นจังหวะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะครับว่าเจ้าเอ็มจะต้องรักษาสมดุลของเอวและขาทั้งสองข้างเพื่อให้ทรงตัวอยู่ได้ และต้องสะบัดข้อมือพร้อมกับโชว์พลังแขนดันตัวเอง ให้เคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นการเดินแขนเดียวอ้อมกรวยแบบซิกแซกจึงยากมากๆครับ เพราะต้องบังคับทิศทางการเคลื่อนที่ตลอดเวลา ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เมื่อต้องบิดข้อมือ จุดศูนย์กลางก็จะเปลี่ยน ทำให้การรักษาสมดุลทำได้ยากขึ้นเป็นทวีคูณ แต่คุณผู้ชมดูสิครับ เจ้าเอ็มทำทุกอย่างเหมือนง่าย และในที่สุด เขาก็อ้อมผ่านกรวยทั้งห้าได้สำเร็จ แม่ สุดยอดจริงๆ เห็นความเป็นสุดยอดเรื่องการทรงตัว และพละกำลังที่แข็งแกร่งไปแล้ว คราวนี้เรามาชมความเทพและความเป็นที่สุดด้านความเร็วกันบ้าง หากคุณผู้ชมยังจำได้ เจ้าเอ็มนั้นคือผู้ที่ทำ hand hop แขนเดียวได้เร็วที่สุด โดยในระยะทาง สิบ เมตร เขาใช้เวลาเดินเพียงแค่ สิบสี่จุดสามเจ็ด วินาที และลองมาดูความเร็วที่เขาจะทำได้ในวันนี้กันครับ ด้วยระยะทาง สิบ เมตรเช่นเดียวกัน เจ้าเอ็มดีดตัวขึ้นและทรงตัว ขยับแขนเพื่อเคลื่อนตัวไปอย่างรวดเร็ว ดูสิครับ ทุกจังหวะขับเคลื่อนไปอย่างเป็นระบบ ต้องยอมรับครับว่าเร็วมากๆ ผ่านไปครึ่งทาง ใช้เวลาไปเพียงแค่ หก วินาทีเศษๆและดูการเร่งจังหวะในช่วงครึ่งทางสุดท้าย แขนก็ขยับ ฝ่ามือทาบไปที่พื้นอย่างมั่นใจ ในขณะที่ช่วงเอวและขาก็ทรงตัวไว้อย่างมั่นคง ในที่สุดเจ้าเอ็มก็ผ่านเข้าเส้นชัยในระยะทาง สิบ เมตร โดยใช้เวลาไปเพียงแค่ สิบสามจุดสามแปด วินาทีเท่านั้น ทำลายสถิติที่เคยทำเอาไว้เองอย่างราบคาบ
เทคนิคก็มีอยู่ที่ว่าสำหรับการ hop ปกตินะครับ มันอยู่ที่การทิ้งน้ำหนักมาที่ตัวมือครับ ยิ่งเราทิ้งมาที่มือ มันก็จะทำให้เหมือนกับว่านิ่ง แล้วก็ใช้มือข้างหนึ่ง balance ส่วนการโดดใช่ไหมครับ ให้เรา ห่อห่อขาและถีบ ครับผม ส่วนการเดินนี่จะ ต้องใช้เทคนิคเหมือนกับว่าการขยับแขนอะไรนี้ด้วยครับ แล้วก็ใช้ น้ำหนักในการทรงตัวให้ก้าวไปข้างหน้าได้ครับผม
และต่อจากนี้ไปทุกท่านจะได้ชมลีลา hand hop ในแบบที่คุณไม่เคยเห็น และยิ่งไปกว่านั้นเจ้าเอ็มก็ไม่เคยทำ hand hop แบบนี้มาก่อนเช่นเดียวกัน นั่นก็คือการเดินด้วยแขนเพียงข้างเดียว ขึ้นไปตามทางที่มีความลาดชันถึง สามสิบ องศา ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มออกตัวกันเลยครับ ต้องบอกว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะครับ เพราะนอกจากผู้ทำจะต้องใช้แขนเพียงข้างเดียว รับน้ำหนักของตัวเองเพื่อสู้กับแรงโน้มถ่วงของโลกแล้ว ยังจะต้องใช้พละกำลังอีกมหาศาล เพื่อเคลื่อนตัวขึ้นไปบนพื้นที่ที่สูงกว่า ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกับการเดินขึ้นบันไดของคนปกติ แน่นอนว่าการใช้แขนข้างเดียวเดินขึ้น จะยากกว่าหลายเท่าตัวนัก แต่ดูสิครับ เจ้าเอ็มนั้นรีดพลังที่มีอยู่ทั้งหมด จนสามารถเดินขึ้นทางลาดชัน ในแบบที่ก้าวข้ามขีดจำกัดไปได้ คุณผู้ชมเชื่อหรือยังครับว่า เขานี่แหละ คือที่สุดของ hand hop ในเมืองไทยณเวลานี้
ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่คุณเร็วกว่าผมนะครับ มาท้าผมได้เสมอครับ ผมจะคอยครับ
อย่างที่เจ้าเอ็มว่านั่นแหละครับ ใครอยากลอง หรือคิดว่าทำได้ดีกว่า ก็ติดต่อเข้ามาที่รายการกระบี่มือหนึ่งตามที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ที่เห็นอยู่นี้ เราพร้อมจัดเวทีท้าชิงให้เสมอ แต่สำหรับตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับความเก่งกาจของเขาดังๆครับ นิติพันธ์มูลจรัสหรือเอ็มเจ้าของฉายา เอ็ม Super Hand Hop กระบี่มือหนึ่ง